เกตไปเลงว่านะ ร้านเราอะมันสีชมพูแสบตาไปไหมอะ
<laughs> ได้งั้นเปลี่ยนสีพื้นแล้วกันเนาะตอนแรกเนี่ยเกก็ว่ามันก็แสบตาจริงๆนะเอาสีพื้นเป็นสีขาวดีไหม
ขาวก็ได้ขาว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 
โอเคฟึบ ไหนเราลองกลับไปดูสิคะว่าบ้านของเรานะคะเป็นอย่างไรบ้างโอเคเดี๋ยวกลับไปดูกันเลย
วู้ฮู้ กลับบ้านเราเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้ มาอยู่กันในด่าน Restaurant Tycoon นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเกรดบ้านของเรานั่นแหละเย้โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากลับไปดูบ้านของเราก่อนเพราะว่าเกสเปลี่ยนสีพื้นใหม่นี่เป็นสีขาวนะคะไปดูซิว่าไม่แสบตาแล้วหรือเปล่านะ โอเคโอ้โหตอนนี้เนี่ยดูสะอาดสะอ้านสวยงามนะไม่สีชมพูแสบตาแล้วแล้วเราคลิก Open เลยค่ะเปิดเลยแล้วก็กด save ไปเลยนะคะโอเคเรียบร้อย แล้วก็มีลูกค้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเกเข้าไปดูในอีเกียนิดนึงว่าเราจะซื้ออะไรเพิ่มเติมไหมร้านของเราอยู่ใกล้ๆอีเกียเลยโอเคเข้าไปดูก่อนนี่เกตว่านะเกตอยากจะอัปเกรดร้านติดของตกแต่งเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะเงินเราก็มีอยู่231ใช่ไหมโอเคไป นี่นะคะตอนนี้เนี่ยเรามีเป็น พวก ร้าน milkshake hot drink อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มีพนักงานบาริสต้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวว่าจะมาตกแต่งกันดีกว่าเอ๊ะเอาอะไรดี ตู้ปลานี่ไม่น่าได้เนาะโอ้อันนี้เนี่ย60เพชรเลยค่ะ แพงมากอันนี้50เหรียญโอ้ก็ไม่แพงนี่นะโอ้ เอาไหมเอาไหม
เอาเอาเอาเก็ตเอา
เดี๋ยวนะซูชิเหรอเอาเป็นถาดสีอะไรดี เอาถาดสีประมาณเหลืองอ่อนๆประมาณอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ซื้อเลยจ้าโอเค ไปงั้นเดี๋ยวเรา กลับบ้าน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 ไปดูดีกว่านะคะกลับร้านไปดูดีกว่าว่า เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นที่โค้งๆด้วยแหละแต่ว่าน่าจะเป็น part ต่อไปนะคะ part นี้เดี๋ยวเราขอมาติดไอ้นี่ก่อน หู
สวัสดีครับ สวัสดีนะสาวน้อยจะมาซื้ออะไรร้านเพลงหรือเปล่าเชิญเลยเชิญเลยหวัดดีนะเชิญเลย
<laughs> เหมือนมาดูแบบเฉยๆอะไรอย่างงี้ว่าเอ๊ะเอาแบบไหนดีนะโอเคเดี๋ยวนะคะตอนนี้นี่ไง เราจะต้องตั้งเอาไว้ กลางเลยตรงกลางเลยดีไหมเนี่ย เอาไว้ตรงกลางเลยแล้วกันนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ นี่โอ้โหเสร็จแล้ว finish นะคะแล้วก็กดเสร็จ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเกตเหลือบไปเห็นนะ มันเป็นทางโค้งอ่ะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะผ่านประตูโค้งไง เราเอาประตูโค้งดีกว่า
สวัสดีครับลูกค้าทุกคน ยินดีให้บริการนะครับ ร้านของเพ่ลิงอลังการแน่นอนอร่อยด้วย อุ๊ย อันนี้ไง อันนี้ไงเกตอันนี้เลย
นี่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 
อันนี้มันมีตรงนี้เลยเนี่ยนะนะนะใช่เลยนะใช่เลย
ใช่50 cash เองด้วย โอ้โห ไม่แพงด้วยนะคะ โอเค มี hot drink milkshake นี่ยังไม่มีพนักงานเหรอ เดี๋ยวดูซิ ต้องเป็นบาริสต้าใช่ไหม เอาผู้ชายบ้างละกันนะคะ โอเค แล้วก็ start work คือโอเค เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็เรา อันนี้เนี่ยเราสามารถสั่งเป็นพวก milkshake แล้วก็ hot drink ได้แล้วนะ อุ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตคลิกดูนิดนึง save เกมนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ถ้าเกิดอยากขยายร้านนะคะ เพิ่มอีก 500 cash นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเพิ่มอีก 3,000 แต่ว่าเราสามารถซื้อ cash ได้ด้วยนะคะ คลิกไปที่คำว่า buy currency ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่า buy cash เลยนะคะ ก็ถ้า 2,000 cash ก็ 299 Robux โอ้แพงเหมือนกัน แพงเหมือนกันนะ เดี๋ยวดู buy ซื้อเพชรดูนะคะ 100 เพชรนะคะ 89 Robux โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเกตว่าเดี๋ยวเราค่อยๆขายของของเราไปให้เงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดีกว่านะ เกตแนะนำอย่างนี้เพราะว่าไม่งั้น เงินมันก็จะเปลืองมาก เสียเงินเปลืองมากๆเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้พนักงานของเราเนี่ยขายของอะไรกันไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปดูในอีเกียกันดีกว่าค่ะ ไปคลิกเลยนะคะ อีเกีย ฟึบ เดี๋ยวเราไปแอบดูบ้านร้านของคนอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูทางด้านบนกัน
ไปเลยเก็ตไปเลยวู้ฮู้เฮ้ยแต่ว่ายังไม่มีถังขยะเลยนะ
เดี๋ยวค่อยซื้อไงเดี๋ยวไปซื้ออันนี้ก่อนนะคะ ตอนแรกก็อยากตกแต่งด้านหน้าร้านมากเลยนะ แต่ว่ามันวางไม่ได้ เดี๋ยวดูซิว่าแบบไหนสวยนะคะ นี่คือเกดชอบอันนี้ แต่ว่าอันนี้ 40 โอเค ส่วนอันนี้ 40 เหมือนกัน 40 เท่ากันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะคะ ส่วนนี้เป็นกรีก โอเค งั้นเราเอาแบบนี้ละกัน นี่ อันนี้นะคะ เลือกสีไม่ได้ โอเค มัน cannot change color นะคะ ไม่สามารถเลือกสีได้ โอเค แล้วก็ตอนนี้เราซื้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะต้องทำเป็นห้องสเตอริโอแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเกตมาดูของตกแต่งผนังนิดนึง อยากจะให้มีเป็นฟรี Wi-Fi อ่ะ 50 เลยนะ หู
แพงอะแพงไปแล้วไม่โอเคเก็ตแพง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 
โอเค โอเค เข้าใจแล้วว่าแพงนะคะ มาเรามาดูถังขยะกันดีกว่านะคะ ถังขยะเอาแบบไหนดี
เอาแบบเนี้ยแบบเนี้ยป้าเล้งชอบอะ
อันไหนล่ะ
สองอันเลยได้ไหมอะ
ได้ โอเค ในเมื่อ เมื่อกี้นะคะ เราซื้อแบบสีชมพู แล้วก็ซื้อแบบสีขาวแล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยค่ะ เกดชอบสีโทนแบบดำขาวดำชมพูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชมพูดำขาวประมาณนี้ โอเค แล้วก็นี่ค่ะ กด build ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ ถังขยะ เสร็จ อันนี้นะคะ ฮึบ จะได้ไหมหวา เอ๊ะ หรือว่าเอาไว้เป็นทางเดินเพื่อตรงนี้ดี ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ หรือว่า เอ๊ะ ตรงนี้
หลายใจจังเลยอะ
โอเค นี่ไง ทางเข้าตรงนี้นะคะ สวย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 ดี แล้วก็ติดถังขยะเอาไว้ตรงนี้อันนึง ทางเข้านะคะ ก็จะมีถังขยะอยู่ด้วยนะ แล้วก็เป็นถังขยะของพนักงาน เรียบร้อยนะคะ กด finish ได้เลย อู้หู สวยมาก สวยมาก แล้วก็ตรงนี้พนักงานเดินขึ้นไปเสิร์ฟได้ โอเค เก็บตังค์นะคะ ส่วนทางนี้ก็คือเป็นทางเดินที่ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาได้นะคะ อุ๊ย ตรงนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะมีเนาะ คิดว่าควรมี โอเค
รับอะไรดีครับ
โอเค รับออเดอร์แล้ว อึ๊บ กดคลิกรับออเดอร์เลย นี่ตรงนี้เก็บเงิน เก็บเงิน โอเค แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ทิปเลย เอ๊ะ ทำไมไม่ค่อยได้ทิปเลยนะ
มีทิปไหมครับ
พี่ลิงใจเย็น ขอทิปกันแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวคลิกคนนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ตรงนู้น โอเค ดูซิว่าเขาจะเดินยังไง เนี่ยเห็นไหมเดินเลาะรูตรงนี้นะคะ เท่จะตายนะ เท่จะตาย นี่เก็บตังค์ก่อน ฮึบ ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เป็น 153 นะคะ โอเค cancel ปุ๊บ แล้วก็คลิกตังค์ก่อน อึ๊บ 185 แล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวก็รอพนักงานเสิร์ฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันเรา ตอนนี้เนี่ยเกตไปเดินดู ร้านคนอื่นดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขออยากเห็นมากนะคะ นี่ อันดับแรกเนี่ยเราไปดูอันนี้ก่อนเลย นี่ อันนี้เขา3ดาวครึ่งนะคะ เกตลืมดู ขออนุญาตไปดูนิดนึง ของเราเนี่ย3ดาวครึ่งเหมือนกัน โอเค เข้าไปดูกันเลยจ้า เฮ้ย เขาทำแบบเก๋ๆอ่ะ แบบเป็นเดินแบบที่นี่มานะคะ เหมือนแบบของกรีกมานะ ตรงนี้แบบมีคน ยืนอยู่นะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโคมไฟนะ ทำแบบเก๋ๆสองฝั่งนะคะ แนวดี แนวดี เอาไว้เป็นทริคของเรานะคะ นี่ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นฝั่งของห้องครัว พนักงานก็จะเดินเข้าได้เฉพาะรูนี้นะคะ เพื่อที่จะมารับอาหาร แล้วก็เอาไปเสิร์ฟนะ นี่ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องสตูดิโอด้วย โอ้โห เลิศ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  แต่ก็ขนาดก็ใหญ่พอๆกับเราแหละเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีก อันนึง อ้าว ไม่มีแล้ว โอเค ตอนนี้เหลืออยู่แค่2ร้านเท่านั้นเอง วู้ฮู้ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูร้านของเราดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ย ตอนนี้เนี่ย พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เงินก็มาอีกเยอะแยะเลย นี่ เงินมาเพียบ เงินมาเพียบ โอ้โห เราก็ ลูกค้ามาอีกเยอะมากนะ หรือว่าเกรสควรที่จะสร้างไอ้นี้เพิ่มไปอีกเดี๋ยวนะ ขอลองบิวดูนะคะ นี่นะคะ เพิ่มอีกดีไหมนะ ตรงนี้ฮึบไหนลองดูนะคะว่าเราจะสามารถจ้างพนักงานได้เพิ่มหรือเปล่านะ worker นะคะ แล้วก็ไปที่เชฟนะคะ ได้ โอเค เลือกไปที่ผู้หญิงละกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เลือกอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วก็อึ๊บ เรียบร้อยนะคะ start working ชึบ โอเค เสร็จแล้วเราก็กดคลิก save อะไรเลยนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ ถึงอีตรงนี้ของเราจะค่อนข้างที่จะเก่า แต่ว่ามันก็ยังนะ ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงว่าตอนนี้เกรซมีอะไรบ้าง มีแค่อีตัวที่กั้นโง่ๆอันเดียวเลยเท่านั้นเอง โอเค ได้ โอ้ ตอนนี้สวยงามนะคะ ร้านของเราเดี๋ยวเก็บตังค์นิดนึง โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกรซก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกรซไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ โอ้โห พนักงานบังกล้องเลย ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะครับ มากดกระดิ่งดิ้งหน่องแล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วย วันนี้พี่ลิงไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยพี่ลิงจะให้เกตไข่ใหญ่ให้มันใหญ่กว่านี้ ตอนนี้เนี่ยมันยังเล็กอยู่เลยครับ อยากให้มันใหญ่ๆเลยครับ ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ โอ้โห อันนี้เป็นลิงแนะนำเลย